กลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเคลื่อนขบวนถึงศูนย์ราชการแล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่และข้าราชการพนักงานร่วมสมทบ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรึงกำลังหนาแน่น ไม่ยอมให้แกนนำหรือผู้ชุมนุมเข้าภายในอาคาร ขณะนี้นายสุเทพกำลังขึ้นรถปราศัยกับมวลชนหน้าศูนย์ราชการ ทนายความนายสุเทพเทือกสุบรรณยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอให้เพิกถอนหมายจับ เนื่องจากชุมนุมภายใต้กรอบของกฎหมาย และควรออกหมายเรียกก่อน ระบุหากศาลยกคำร้องจะยื่นอุทธรณ์ต่อไป ล่าสุดศาลยกคำร้องแล้ว คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีกร้อยละ 0.25 เป็นร้อยละ 2.25 ต่อปี มีผลทันที พร้อมปรับลดอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย อยู่ระหว่างพิจารณาปรับลดตัวเลข GDP ส่วนการท่าอากาศยานยอมรับความวุ่นวายทางการเมืองส่งผลต่อจำนวนผู้โดยสารช่วงไฮซีซั่นลดน้อยลง และอาจไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต C&E